กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากณขณะนี้ถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวสำหรับการเสียชีวิตของแบงค์เลสเตอร์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแรปขายพวงมาลัยที่เขาถูกจ้างด้วยเงิน 30,000 บาทเพื่อให้ดื่มเหล้าหมดแบนทีเดียวจนเขาเสียชีวิต ล่าสุดในโลกออนไลน์ครับตามหากันให้วุ่นตามหากันให้หนักว่าเอ๊ะใครกันนะที่เป็นคนจ้างให้แบงค์เลสเตอร์ดื่มเหล้าจนเสียชีวิตซึ่งก็มีคนคนหนึ่งครับที่เรียกว่าโดนขุดยับเพราะว่าที่ผ่านมาเขามักชอบทำคอนเทนต์แกล้งแบงค์เลสเตอร์มาโดยตลอด
เนี่ย มึงกินหมดเนี่ยกูให้หมดเลย 4,000 4,000เอามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาดิ 4,000อะไรอีกนิดนึง เอามาแล้วมา แล้วมึงห้ามอ้วกนะ เกียร์เราไป8,000แล้วเนี่ย หนึ่งอ่ะกูให้มึง1,000มึงกินหมดเนี่ยได้ไหม2,000เดี๋ยวเพิ่ม อย่างเงี้ยคิดเงินกี่บาท อย่างเงี้ยกี่บาท พี่ให้เท่าไหร่ เอา2,000อ่ะ2,000อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเค2,000 2,000 2,000 2,000อ่ะ เอากูให้3,000เลย 3,000เลย เป็นไงกินแล้วเป็นไงบ้าง ดีไหม ฮะ ดีใช่ป่ะ ผมบอกเลยจะหักนะเนี่ย หักเลยเบอร์ ไปแล้ว รีวิวไว้ขาย กินแล้วเมาไหม เอ้าวายไม่ดีดิ กินแล้วไม่เมา ไอ้เหี้ยกินอีกนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มาตรงนี้มาเดี๋ยวลบมานี่ คืนนี้กูเรียกเด็กให้มึงเนี่ยมึงจะซอยเนี่ยแข็งชิบหายเลย
เออถ้ามึงกินนะพี่เอ็มเรียกเด็กให้
กูเรื่องจริงมึงดูเนี่ยดูเหล็กเนี่ยที่ว่าจากเซเว่นสำหรับกิน
อันนี้มันสำหรับกินใช่ป่ะ กินได้ บีบเหมือนออนนะมันกินได้จริงไม่ได้มันนี้
เอาเลย อย่ากินเยอะกินเยอะเดี๋ยวมันแข็งไม่หยุด
เป็นไง
แล้วคืนนี้มึงเย็บให้มันเป็นไงหวานนะ
เป็นไงรสไงรสไง เออกินได้
แล้วคืนนี้อย่าซอยเยอะนะ
เฮ้ย
แข็งคืนเนี่ยคืนนี้มึงแข็งทั้งคืนอ่ะ
ใครมีเรื่องพี่เอ็มอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ลูกพี่ใหม่ผมเอาที่ใหม่แก้ว
อ่ะกินอีกหน่อยอีกกินอีกหน่อยกิน เอออีกนิดนึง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 
เอาต้องอีกนิดนึงเหรอ มึงแลบลิ้นมาเดี๋ยวผมเรียกให้มาแล้วกูแลบลิ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวผม แลบลิ้นแล้วให้พี่ให้เดี๋ยวยูบีบ
เอากูเรียกให้มึง
เออ
กินใช่ไหมแล้วมึงซอยเดี๋ยวกูจะถามเด็กนะมึงซอยเยอะหรือเปล่า
กินนะ
เอา
อ่ะกินเป็นไงรสชาติเป็นไง
แล้ว อย่าซอยเขาจนแบบ
ใช่
ร้อนมันดี
เฮ้ยพี่เอาพี่ให้มันกินพี่ต้องเรียกเด็กมันอะไรนะ
เรียกเดี๋ยวเรียกให้กุญแจห้องเอามาแล้วเนี่ย
เออ มันคืออะไรพี่อันเนี้ย
ไอยากินแล้วคุยแข็ง
อ๋อ แข็ง เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
จับได้เมาเลยลุกไป ว่ายังเหลือเจลอยู่ป่ะเหลือเจลอยู่ป่ะ
เจียวถ้ากินเจียวอีก 2,000ถ้ากินเจียวอีก2,000กินเจียวอีก2,000
เจียว พี่บอกอีก2,000 พอ2,000 2,000 ไอ้เหี้ยเราให้จริงด้วย ให้เด็กกินแล้วลูกเจียวที่ไว้ใส่
ขณะที่ทางเอ็มเอกชาติเองก็มีการโพสต์เศร้าครับโดยระบุว่าพี่มาส่งมึงได้แค่นี้นะน้องชายไปสบายนะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องห่วงอะไรแล้วถึงเราจะรู้จักกันได้ไม่นานแต่น้องนิสัยดีมากพี่รับรู้ได้ไม่ต้องห่วงอะไรนะเดี๋ยวพวกพี่จะดูแลต่อให้ชาติหน้าเรามาเป็นพี่น้องกันใหม่นะไปสู่สุคตินะน้องชายอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้หลายคนก็อยากรู้ซะเหลือเกินว่าแล้วไอ้คนจ้างเนี่ยมันจะมีความผิดไหมล่าสุดครับทนายรัชพลศิริสาครทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความอาลัยถึงแบงค์เลสเตอร์พร้อมกับไขข้อกฎหมายถึงเรื่องนี้โดยระบุเอาไว้ว่า จ้างคนอื่นกินเหล้าจนตายมีความผิดหรือไม่ การที่ผู้ตายกินเหล้าจนตายเอง สมมุติว่าผู้ตายรู้อยู่แล้วว่าการกินเหล้าเยอะๆจะทำให้ตายได้ก็ตาม แต่แบบนี้ก็จะคล้ายๆกับการฆ่าตัวตาย ซึ่งการฆ่าตัวตายตามกฎหมายจะไม่เป็นความผิด เพราะตามกฎหมายไทยระบุว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นถึงจะมีความผิด ดังนั้นการฆ่าตัวตายจึงไม่เป็นความผิด เมื่อผู้ตายกินเหล้าตายไม่เป็นความผิด ผู้ใช้จ้างวานให้กินเหล้าจึงไม่มีความผิดเช่นกัน เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยครับ